อุ้ยสั่งให้เห่าได้อ่ะ ดูครูฝึกทำมืออย่างนั้นงั้นลูกเก๋ก็เก่งมากสิคะไม่ต้องทำเลยอ่ะแค่เห็นหน้าเก๋เห่าเลย
แต่เขาเขาเขาจดจำคำได้ประมาณสองร้อยห้าสิบคำตามตามวิจัยใช่ครับ
เนาะ อ่า เห็นไหมเก๋บอกแล้วเก๋ไม่ได้บ้าหมาพูดรู้เรื่องสุรเดช
ครับ
เมื่อกี้สุรเดชแล้วใช่ไหม ไปปอเปี๊ยะเกาะบอล เกาะบอล
เปียะ
เขาสั่งคนนั้นเห่าไม่ได้คนนี้เห่า เดี๋ยว show must go on มากลูกไป เฮ้ย สวัสดีค่ะชาว Chollada Channel อยากจะบอกว่า อี พี นี้พิเศษมากๆเลยนะคะเพราะวันนี้เก๋จะมาสัมภาษณ์ซุปเปอร์สตาร์ดังของประเทศไทยเลยนะคะคิวร้อนมากๆเลยแต่วันนี้เขาเคลียร์คิวให้เราค่ะและแน่นอนขอความสำเร็จทุกครั้งนะต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่มากๆและท่านท่านนี้ค่ะท่านท่านนี้ครูเตยแห่งบ้านไชยภักดิ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เปิดได้อลังการบอกท่านท่านนี้
ครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังชีวิตที่น่ารักน่ารักเหล่าซูเปอร์สตาร์นะคะเรียกว่าเรียกว่าเป็นดาราดังนะคะ
ครับ ครับ
แก๊งสี่ขาหลายๆเคสเลยนี่เดี๋ยวดูขึ้นรูปให้ดูเลยดูซิมีตั้งแต่ตั้งสมัยหนังหมาหมา
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วมีเจ้านี่ที่มีคนดูล้านวิวแล้วอะ
อ่า ละครเรื่องมาตาลดา
อ่าออกมาตารานี่เกินล้านวิวแล้วเลยเจ้าโอเลี้ยงนะคะสุรเดชนะคะนี่ก็จะเป็นเรียกว่าหนึ่งในสมาชิกของบ้านนั่นเองต้องย้อนก่อนเลยว่าไชยภักดิ์เนี่ยเริ่มจากอะไรและทำไมถึงชื่อไชยภักดิ์แป๊บนึงนะแป๊บอ่ะดูเบื้องหลังเห็นไหมนี่นี่ของจริงไม่ไม่ได้เซตนะดูดิดูดิทุกตัว
ครับผม จริงๆคือ <laughs> มานี่มา ไม่เอาไม่ส่งเสียง
ทุกตัวไปหลบใต้ขาแจ๊
เอ่อเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะเข้าไปอยู่กับเพื่อนไปเลยไปอยู่กับเพื่อน
สมแล้วที่เป็น dog whisperer ดูครูเตยสั่งดิเงียบๆแม่ทำงานเงียบไม่พอลุกได้อย่าส่งเสียง เตยพี่ทำเหมือนเตยทุกอย่างเลยลุกได้อย่าส่งกันเลยอย่างนี้เลยถามมาดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงชื่อไชยภักดิ์
ครับ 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 เป็นชื่อที่คุณพ่อตั้งครับคุณพ่อชื่อวันชัยเจียมภักดีก็เลยเหมือนชื่อคำหนึ่งนามสกุลคำหนึ่งมารวมกัน
ค่ะ ครับ อ๋อก็เลยเป็นไชยภักดิ์
ครับ
เฮ้ยความหมายน่ารักมากเลยนะเออนะคะไชยภักดิ์อยู่กับสังคมไทยหรือประเทศไทยมากี่ปีแล้ว
<laughs> ครับผม อ่าปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบเจ็ดแล้วฮะยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปีแล้วไปถามคุณพ่อไหมคะว่าทำไมถึงต้องมาทำเรียกว่าธุรกิจกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวกับสุนัขเออ
ครับ เกี่ยวกับสุนัขใช่ไหมครับ จริงๆคือเกิดจากความชอบก่อนนะครับคือคุณพ่อคุณแม่เอ่อรักสุนัขทั้งคู่แล้วก็เริ่มจากเลี้ยง
อ่า
German Shepherd อยู่ตัวหนึ่งที่รักมากแล้วก็เริ่มจากไปประกวดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชนะได้รางวัลแล้วก็ก็เลยเหมือนพอเริ่มเห็นถึงความเป็นไปได้ของการมีสุนัขอะครับก็เริ่มศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วนอกจากไปเดินประกวดสวยงามเขาทำอะไรได้อีกก็เลยเริ่มที่จะค่อยๆฝึกทีละนิดทีละหน่อยอะไรก็เจ้าตัวนั้นนะเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของที่นี่เลยฮะเป็นเป็นตัวแรกที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คุณพ่อทำการทดลองต่างๆ
ผมทดลองเลย
<laughs> ในการฝึกการสอนใช่ครับ
คือเรียนรู้ไปด้วยกันปัจจุบันนี้จินนี่ไปสวรรค์แล้ว
โอ้ไปนานมากแล้วครับตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับ
นะคะ หลังจากจินนี่แล้วตัวต่อๆมาเนี่ยตามมาถึงปัจจุบันเนี่ยครอบครัวของเตยเองหรือคุณพ่อเองเนี่ยมีสุนัขมาแล้วทั้งหมดที่เลี้ยงในบ้านเอาแค่เลี้ยงในบ้านก่อนนะ
ครับ อ๋อเป็นร้อยฮะ
เลี้ยงในบ้านทั้งหมดกี่ตัวเป็นร้อยเลยเหรอยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
<laughs> ครับ ครับแต่ว่าทั้งหมดเลยที่ที่มีในโมเดลลิ่งตั้งแต่เคยทำมาก็ประมาณ
ค่ะ
หกพัน ตัว
หกพันตัว
ครับ
แล้วความสุขที่แบบได้ทำเรียกว่ากิจกรรมกับพวกเขานี่คืออะไรที่รู้สึกว่าแบบทำให้ครอบครัวเตยแบบว่ามีความสุขในทุกวันนี้
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ใครๆก็น่าจะตอบได้ครับพี่เก๋หมายถึงว่าคนเนาะเหมือนเราอยู่กับสุนัขเราก็รู้อยู่แล้วว่าให้เราให้เขามากแค่ไหนก็ตามยังไงสิ่งที่เราได้จากเขามันก็มากกว่า
เขาบอกเราเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกเลยนะเอาแต่นี่เป็นเรื่องจริงจริงนะคะสัตว์เลี้ยงเนี่ยสุนัขก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงรักเจ้าของได้มากกว่าที่เขารักตัวเองหรือสุนัขบางตัวที่เราเราช่วยเข้ามาอย่างเก๋เนี่ยอย่างอย่างบางทีเดอะไวท์เสียงจากเราเนี่ยหลายๆร้อยตัวที่ผ่านมือเราเข้ามาเนี่ยนะคะเขารักและชื่นแบบและภักดีและขอบคุณเราในทุกๆวันน่ะ
ครับ ครับ ครับ
สุนัขนี่เป็นแบบสัตว์ที่แบบบางตัวเนี่ยแม่หมาเนี่ยโทษนะคะรักเรามากกว่าลูกเขาเองอีกนะอ่ะมาพูดถึงเรื่องความสำเร็จดีกว่าต้องพูดถึงดาราดังล่าสุดเลยดีกว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขา
ครับ
เจ้าโอเลี้ยงเจ้าโอเลี้ยงอยู่ๆก็ไปเป็นซุปเปอร์สตาร์ในในในละครมาตาลาได้ยังไง
ก็เขาก็ติดต่อมาให้ทำงานนั่นแหละครับเพราะว่าดูบทแล้วโอเลี้ยงเขาพร้อมที่จะทำงานแล้วหน้าตาเขาค่อนข้างที่จะตรงกับเอ่อ
เหรอคะ เหรอคะ
reference ที่เขาส่งมาให้ครับ
พูดขนาดนี้เตยขออนุญาตเปิดตัวโอเลี้ยงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเลี้ยงครับเชิญครับ ใครๆก็อยากเจอหนูนะลูกนะรู้ไหมลูกหนูมีแฟนคลับเยอะมากๆเลยตาหวานมากเลยตัวหอมๆลูก
<laughs> ครับ
โอเลี้ยงอายุกี่ขวบแล้วคะเตย
ประมาณสิบสองปีแล้วครับ
คุณสมบัติของโอเลี้ยงทำอะไรได้บ้าง
โอ้โหเยอะแยะมากมายครับเขาจริงๆคือเขาผ่านงานมาเยอะครับเขาค่อนข้างที่จะชินคนมากๆเขาสามารถแสดงได้ตาม
จริงเหรอ
block shot ต่างๆตาม
ใช
mark ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
่
โอเลี้ยงมานี่แล้ว
โอลีฟ
คุณดูในละครน่ะเขาเหมือนเป็นหนึ่งในตัวละครเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้ยลูก อุ้ยสั่งให้เห่าได้อ่ะ ดูครูฝึกทำมืออย่างเงี้ย งั้นลูกเก๋เขาเก่งมากสิคะไม่ต้องทำเลยอ่ะแค่เห็นหน้าเก๋เห่าเลย โอ้ยลูกปกติหมาทุกตัวก็น่ารักสำหรับเก๋มากอยู่แล้วนะยิ่งทำมีความสามารถพิเศษยิ่งน่ารักมากเข้าไปอีกลูกแล้วในละครเวลาเขาทำหน้าทำตาเขาทำได้ยังไงอ่ะเตย
ขึ้นอยู่กับเราบิวอะครับถ้าอยากให้ดูนิ่งๆเศร้าๆเราก็จะปล่อยเขาแล้วก็ในขณะที่เข้าไปใช้คำสั่งเราก็จะใช้ด้วยโทนเสียงที่ค่อนข้างต่ำคุยกับเขาเบาๆขยับตัวช้าๆเขาก็จะใจเย็นลงแล้วเขาก็จะอยู่ในจุดคามได้เองด้วยแต่ถ้าอยากให้
อ๋อ
เศร้าๆก็จะดูทำเหมือนดุดุแกล้งดุดุนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าอยากให้คึกคักก็เล่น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 ครับหน้าตาเขาก็จะ
อ๋อ ค่ะ
ออกมาเอง
จริงไหมที่เก๋เคยอ่านหนังสือเขาบอกว่าจริงๆแล้วสุนัขฟังเราไม่รู้เรื่องหรอกแต่เขาจับได้จากโทนเสียง
เอ่อมีส่วนครับคือสุนัขจริงๆเขาเข้าใจภาษาคนนะแต่เขาเขาเขาจดจำคำได้ประมาณสองร้อยห้าสิบคำตามตามวิจัยใช่ครับ
เนาะ อ่า เห็นไหมเก๋บอกแล้วเก๋ไม่ได้บ้าหมาพูดรู้เรื่อง
<laughs> ครับ แต่ว่าเขาจะไม่ได้จำถึงขั้นเป็นประโยคเขาจะจำได้เป็นคำคำเอ่อโทนเสียงมันก็มันก็มีผลอย่างเช่นสมมุติว่าคำว่ากินอย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่ากินเขาก็จะอ่าชวนไปกินแต่ถ้าเรากินเขาก็อาจจะตกใจว่าเอ๊ะฉันทำอะไรผิดกับการกินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับคือ
มันขึ้นอยู่กับโทนเสียงเราอ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเป็นสุนัขที่หน้าหวานอย่างเงี้ยตาเขาจะแบบ เตยเขาเวลาเราเลือกคุณสมบัติของสุนัขเนี่ยเมื่อกี้เตยบอกเตยผ่านการเลือกสุนัขมากว่า หกพัน ตัวแล้วเนี่ยถามนิดนึงได้ไหมว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสุนัขตัวไหนมีลักษณะหรือนิสัยที่พิเศษที่สามารถมาโชว์คนได้
ครับ เอ่อสุนัขทุกตัวสามารถฝึกได้ครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนกว่าเขาจะพร้อมที่จะไปโชว์ให้ใครดูเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันมันก็ต้องดูก่อนว่าเขามีสภาพจิตใจยังไงมาก่อนเออเขาเข้าหาคนได้ง่ายไหมหรือว่าเขาเข้าหาคนแล้วเขาเข้าไปด้วยความเออไปอ้อนไหมด้วยความสุภาพไหมอะไรเงี้ยครับถ้าสุนัขที่เขามีความตื่นเต้นสูงมากๆเขาจะไม่โฟกัสเขาก็จะเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวก็จะโดน
ครับ ค่ะ อ่า อ๋อ
trigger ตลอดก็จะหันหันหันตลอดมันกลายเป็นว่าพอเราพูดอะไรเนี่ยเขาไม่ได้เอ่อ priority กับคำพูดเราครับเขาก็จะสนใจอย่างอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำให้เขา priority เราได้เวลาที่เราเข้าไปพูดอะไรเนี่ยด้วยความที่เขาค่อนข้างจะให้เกียรติเราเคารพเราครับเขาจะฟังแล้วเขาจะโฟกัสกับเราเป็นหลัก มันการสื่อสารกันก็จะง่าย
คือที่บอกว่าสุนัขให้เกียรติเราหมายความว่าเราต้องมีความเป็นอัลฟาเป็นผู้นำด้วยถูกไหม
คนเน่ยเข้าใจผิดคำว่าอัลฟาเนี่ยไม่ใช่การ dominate นะคนมัก
ไม่ใช่จ่าฝูงอย่างที่เราเข้าใจ
เอ่อถูกต้องครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นอัลฟาในการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันคือการที่เรามีเมตตามากพอแล้วเขาเข้าใจ
ค่ะ อืม
แล้วเขายอมรับให้เราเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เขาอย่างนั้นนะครับอันนี้คืออัลฟา
แม่บ้านยังหัวเราะเก๋เลยอะ
<laughs> ครับ
ให้เกียรติแม่บ้างเข้าใจไหมว่าให้เกียรติแม่บ้าง
<laughs> แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการสอน command สอนอื่นๆอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่ไม่ยากละใช่ครับอย่างนั่งหมอบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยาก
คำสั่งเชื่อฟัง ค่ะ การฝึกสุนัขหนึ่งตัวใช้เวลานานแค่ไหนนั่งหมอบคอยเนี่ย
ถ้าเริ่มจากจุดที่ปรับสภาพจิตใจมาแล้วสั่งให้นั่งเนี่ยจริงๆแค่ครึ่งชั่วโมงก็สอนได้แล้วฮะ
เกลียดหน้าตากล้องอะค่ะตากล้องมาทำหน้าเหยียดเก๋มันว่าพี่เก๋สั่งมาเป็นปีเนี่ยกว่าจะนั่งได้สอนเก๋ให้สอนพวกเขาทั้งสี่ตัวอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ พี่เก๋อยากให้สอนอะไรฮะ
ให้เขาสงบ
โอเคคิดง่ายๆแบบนี้ครับให้มองภาพเป็นสมการละกันสุนัขเนี่ยเขาจะสงบได้ถ้า input เขาน้อยลงไอตัว process ไม่ได้รุนแรงมาก output เขาก็จะน้อยตามง่ายที่สุดก็คือการจำกัดบริเวณแต่ผมแนะนำให้เริ่มจากเป็นพื้นฐานก่อนก็ได้ครับจะสังเกตว่าตอนนี้พอเขายังเดินยังดมยังขยับตัวได้อยู่ใจเขาก็จะไม่อยู่กับพี่เก๋เลยเพราะว่าเขาก็จะเหมือนเหมือนรับข้อมูลใหม่ตลอดเวลาก็จะมีเรื่องให้คิดตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายที่สุดอย่างแรกครับทำยังไงก็ได้เขาอยู่แค่ข้างตัวแล้วอยู่นิ่งๆให้ได้ก่อน
ครับผม
นั่นแหละครับ ถ้าเขาจะขยับเราก็ตรึงสายไว้เบาๆนิดนึงฮะ
จริง
แล้วก็พอเขานิ่งได้เราก็ผ่อนจนกว่าเขาจะหยุดอยู่กับที่ได้ นั่นแหละครับ โอเค ถ้ายังขยับอยู่อย่าเพิ่งผ่อนสายนะครับ ก็ตึงไว้ก่อนอ่า
เปเปอร์น่ารักกับเปียไม่ได้
นั่นแหละครับ โอเคครับ แล้วลองใช้คำสั่งกับน้องดูครับ ลองบอกให้นั่ง
นั่งครับ เอาหมอบเลย
แล้ว ถ้าบอกให้นั่งก็ต้องนั่งครับไม่ปล่อยให้หมอบ
นั่งครับ นั่ง
อ่า นั่นแหละครับปึ๊บ
ไม่นอน
เก๋ลองแตะก้นน้องเบาๆทีหนึ่งครับ แล้วบอกนั่ง
นั่ง เก่งมากนั่ง
อ่า จับกลับมาให้นั่งก่อน
อ่า
อ่า
ไม่ใช่หมอบลงนั่ง
นั่นแหละครับ
ปอเปียนั่ง หมอบอีกแล้วค่ะครูเตยขออนุญาตตัดภาพไป
<laughs> มาลูก <laughs> มา
after
มาครับมา เป๊ปนั่งลูก ดีครับ นั่งครับ นั่ง ดีครับ อย่าทำไหลๆ ไม่ดีครับ เก่งมาก เอาใหม่เลย ปอเปี๊ยะมา เอาใหม่ครับ นั่ง ดีมาก อ๊บ ไม่ ดีมากครับ ค่อยๆพูด ค่อยๆควบคุม ควบคุมพื้นที่ได้ดูเรื่องความตื่นเต้น ถ้าความตื่นเต้น drop ลงแล้ว ก็ใช้คำสั่งกับเขาง่ายๆ ถ้าเราชินที่จะสั่งเขาง่ายๆ เขาชินที่จะฟังเราง่ายๆ ครั้งต่อๆไปเวลาที่เราเอ่อใช้ command กับน้องนะครับ เราก็จะพูดแค่นั่งหมอบ เราจะไม่ต้องนั่งนั่งนั่งหมอบหมอบหมอบ มันจะไม่ยาก นะครับ
นั่งหมอบที่บ้านนะนั่งนั่งนั่งมองมองมองหยุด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 นั่งหมอบหมอบหยุดคือเราต้องใจเย็นต้องแก้ที่เรา
ถูกต้องครับ
พี่ว่าพี่มาฝึกมาโรงเรียนดีกว่าเตยต้องเป็นพี่แล้วแหละแค่นี้เลย
โอเค ใช่ครับ อ่า พี่เก๋ลองทำดูไหมฮะ
ได้ครับ
ลองดูไหม
นั่ง
อย่ายอมครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้แล้วก็มองหน้าหาผม <laughs> พี่เก๋ต้อง
ปอเปียะลุกขึ้นอย่าเพิ่งหมอบ
ทำให้เขาเข้าใจให้ได้ว่าเราเราจริงจังอยู่
นั่ง นั่ง
อ่า นั่นแหละครับ ช้าๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อนสายครับ นั่นแหละครับ นี่ไงทำได้ นั่นแหละครับ นิดหนึ่งฮะ นิดหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะรู้เอง <laughs>
บอม นั่งลูก นั่งนั่งลงป๊อปปี้เก่งแล้วนั่งเก่งมากบอมบอมนั่งนั่งลงไอเอ
อ่า จริงๆสิ่งสำคัญคือเวลาที่เราสั่งหรือว่าสอนให้เขาทำอะไรครับ พยายามให้เขาทำ เพราะเขาตัดสินใจทำเอง ผมจะตึงขึ้นเบาๆ แล้วก็แตะเบาๆ แล้วก็บอกว่านั่ง แล้วเขาจะต้องนั่งลงไปเองครับ ถ้าเขาชินให้เรากดทุกครั้ง เขาก็จะรอเรากดทุกครั้ง
นั่ง เอ้ยเก่งมากนั่งลูก
<laughs>
ปลื้มปิ่ม เขาสามารถแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเก่งมากเก่งมากอันนี้พวกมือสมัครเล่นไปดูมืออาชีพอีกตัวดีกว่าพี่เกอยากเจอ
ได้ครับโอเค เป็นน้องสุรเดชใช่ไหมครับ
สุรเดช
โอเค
มาครับบอมบอมครับ สุรเดช เมื่อกี้สุรเดชแล้วใช่ไหม ไปปอเปี๊ยะเกาะบอล เกาะบอล
เปียะ
สองซ้ำไป อุ้ยเก่งมากเก่งมาก
<laughs>
กินเสียข้าวสุกมากลูกสุรเดชมาอีกรอบค่ะกลับมาที่สุรเดชของเราหนึ่ง โอ๊ย เก่งมากลูก
อ่าเก่ง
โอ้ยลูกเก่งมากๆเลย ถ้าเก๋เลี้ยงเขาเขาจะไม่น่ารักและนิสัยดีเก่งขนาดนี้ค่ะเก่งมากเลยนี่แค่บางส่วนนะคะเดี๋ยวเราอยากไปดูโชว์เต็มๆของแก๊งไชยภักดิ์ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
มาเลย กล้วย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  อันนี้แจงแจงทำให้ได้นะแจงดูแล้ว เขาสั่งคนนั้นเห่าไม่ได้คนนี้เห่า มิสเตอร์จอนและมิสเตอร์ดุกดิกเอ๊ะเคยเจอเขาออกทีวีแล้วจอนนะจำได้สี่ต่อสี่ family game กันอย่าจำหน้าเขาได้ The show must go on มากลูกไป เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าผมขาสั้นครับพี่ครับแค่นี้ก็ดีแล้วครับโดดไม่ดีแล้วเชือกตีไข่ผมอีกครับ แม่เตรียมน้ำตาไหลแม่ ลูกทำได้ไหมลูกไหม เบียร์เคยทำได้เหรอ
ได้หมดแหละครับพี่เก๋
หนูไม่เอา เดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะไปชื่นชมอย่างอื่นเนี่ยเขาทำดีเราก็ต้องให้เครดิตก่อนคุณครูแต่ละท่านชื่อคุณครูอะไรบ้างคะ
ครับ
วีค่ะ
ครูวี
มุยค่ะ
ครูมุ้ย
ฟิล์มครับ
ครูฟิล์ม
ครับบอลครับ
ครูบอลนะคะและนี่แหละค่ะเรียกว่าสี่ยอดขุนพลนะคะ
ครับ
ของครูเตยของเราขอบคุณทั้งสี่คนมากๆนะคะ นี่แหละค่ะชมหน้าใครสนใจอยากจะเรียกว่าให้ลูกๆมีกิจกรรมที่น่ารักแบบนี้นะคะสามารถสมัครก็ได้มาที่ไชยภักดิ์เลยนะคะอันนี้เก็บไม่ได้ค่าในหน้าอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะแต่อยากจะบอกว่ามันเป็นความบันเทิงใจมากๆไม่ใช่ของหมาหรือของแมวนะคะของเราของเจ้าของเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่แบบเอื้อมได้แค่แบบแค่หยิบมือเท่านั้นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายนี่อยากให้เตยฝากอะไรถึงหรือว่าการเลี้ยงสุนัขหรือการมีสัตว์เลี้ยงในครอบครัวหรือพฤติกรรมต่างๆเนี่ยส่งต่อความสุขแบบนี้ไปทุกๆครอบครัวได้แล้วก็อยากให้ช่วยกันรณรงค์ว่ารักเขาแล้วเนี่ยช่วยเลี้ยงเขาจนหมดอายุขัยให้
ของเจ้าของ สุนัขอะครับเขาเป็นสิ่งที่พิเศษอะครับจริงๆสัตว์ทุกอย่างแหละทั้งสุนัขทั้งแมวหรือว่าอะไรก็ตามมีเขาแล้วก็มีความรับผิดชอบด้วยนะครับก็อยากให้เลี้ยงจนกระทั่งเราได้ความสุขกับเขาแล้วเนี่ยเราก็ตอบแทนเขาบ้างครับเราก็อยู่กันแบบให้เกียรติกันผมอยู่กับสุนัขเนี่ยจะให้เขาให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติเขาด้วยนะครับมีอะไรก็อย่าไปคิดว่าเขาไม่ใช่คนเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตครับเลี้ยงเขาให้เหมือนกับเลี้ยงลูกเลี้ยงเขาอยู่กับเขาให้เหมือนกับอยู่กับเพื่อนแล้วเขาก็จะเป็นเพื่อนเป็นลูกที่ดีให้เราครับถ้านอกเหนือจากนี้ก็อ่ะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้เกาะหมากินหรือเปล่าก็ใช่ฮะ แต่ว่าอยู่กับเขาเนี่ยก็เราก็ให้ความสุขเขาให้มากพอเขาก็จะ
มอบความสุขคืนให้เรา
ใช่แล้วก็เขาจะแสดงโอกาสหลายๆอย่างให้เห็นเองครับว่าเขาทำอะไรได้
ให้เวลากันและกันมันเติมเต็มความรักที่ว่ารักที่ปราศจากเงื่อนไขจริงๆนะคะ
ครับ
ใครหนอจะรักเรารอเรากลับบ้านทุกวันใครหนอเราไม่อาบน้ำก็ยังมาดมมาหอมมาเลียเหมือนเราหอมที่สุดในโลกไม่ใช่ใครเลยสัตว์เลี้ยงหรือว่าสุนัขของคุณนั่นเองค่ะไชยภักดิ์เองเนี่ยนะคะอุปการะสุนัขของเก๋ไปสองตัวเออไม่ได้เอามาถ่ายเลยอะเจ้าหมีกับตากิล่าอยากจะบอกเคสนี้เป็นเคสที่แบบถูกรังแกนะแล้วก็โดนทิ้งไว้ที่ข้างทางเก๋เอามาให้เตยฝึกเอามาฝึกปั๊บครูรับไว้เองเลยรู้อย่างนี้ขนมาฝึกทั้งหมดหกสิบตัวเลยดีกว่าในเขตมีโปรโมชั่นพิเศษเลยว่าตอนนี้เรามีรับปรับพฤติกรรมสุนัขในการเรียกว่าเอามาให้เราวิเคราะห์ก่อนได้
ใช่ <laughs> ครับ ครับ อ๋อ อ่าใช่ครับรับประเมินสุนัขฟรีครับก็ถือว่าเป็น checklist ว่าสุนัขที่อยู่กับเราเนี่ยเขามีความพร้อมอะไรไม่พร้อมอะไรก็มาคุยกันได้ครับมาลองให้ให้ทดสอบดูได้แล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าจะพัฒนาเขาต่อจากนี้เนี่ยควรจะเริ่มยังไงไปยังไงขั้นตอนเป็นยังไงนะครับไม่ต้องฝึกกับเราก็ได้นะครับก็มาขอคำแนะนำได้ผมยินดีที่จะแนะนำให้ลองกลับไปทำเองได้
เดี๋ยวเราจะลา อี พี น่ารักใสๆแบบนี้ไปด้วยเจ้าหมีกาตากิล่านะคะสองเคสของมูลที่เดอะไวท์เสียงจากเราที่น้องเตยในอุปการะของเราไปวันนี้ขอบคุณเตยมากๆนะคะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นเบอร์ติดต่อไชยภักดิ์ให้ตรงนี้ ทักไลน์ add เข้ามานะเชียร์เต็มที่เลยแล้วคุณจะมีความสุขกับพวกเขาแล้วเขาก็จะมีคุณภาพชีวิตมีคุณภาพ time ที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้หมีนี่ตากิล่านะคะส่งมาฝึกเขาขี้กลัวมากสุดท้ายเป็นของคุณครูเลยเออดูสิเขาจำเกียรได้ดูดีหมายมากดมอะไรลูกมามาอาบน้ำแล้วโอ้ยลูก วันไหนว่างเก็บมาอยู่ที่นี่ทั้งวันดีกว่า มันหิวใจจังเลยอะโยก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะกับเก๋อ่ะแกที่ Chollada Channel นะคะ